แล้วได้จิบผ้าพีผ้าหนองฟอนจักหน่อย นะครับขยับไปวัดดานพระอินทร์
ไปสิเบิ่งตอนว่าฟ้อนกับตอนสวดมนต์ผู้ใดสิคนหลายกว่ากัน
มวล อาเรียน ทุกท่าน พร้อมการสาธุ เอาลุกทำไม เศร้าไหม เสียง มันดัง กำลังฟ้อนคัดสัตว์
อีลงขึ้นมา
ใช่
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
ขึ้นอยู่สามพันตอนแรกทำคลิปใหม่แล้ว
ลงลงตัวใหม่ช่องใหม่ ลงแล้วขึ้นมา
โอ้ยโหสิบแตก เตรียมพร้อมนะครับ เอาไป สุขโยฟ้าเมตตาแดดกับฝนสุขโยเมืองพ้นเมตตาสุขกับมวล นะครับ อาเรียนเจทุกท่านร่วมฟ้อน นะครับศิลปินแก้วเพชรไทยกับป้าฟ้อนละเด้อ สองอ่อนนอน ลอมรวมใจ ไหวบนหัวเทนอ ย่อมือขอ แก้วแก้ไฟ ฟ้าเอาวัดนอกหาน เอาทางหลังทางหลังขึ้นบนลุกนะครับต้องลุกให้เบิด
ตัดยอดเอาใหม่
ไปแล้วเน็ตปล่อยโอ้ย
โอ้ยหนอนางหนอนางฟ้าห้องป่าห้องป่าจะยับยางบอกวัดส มใจโอมโนไหนซอยเส จางว่าพื้นเป็นลาบดาล ตั้งแต่บาวันวันเราไทยเฮามาแก่วันวันเราไทยเฮามาแก่เสียแสนสูงเนื้อลนมาจำไหวนกขอโบชาอ่อนโบโทละนอก่อน ปฏิทวีทอง นะครับอายาวไป
ทั้งเสบ่อยากรวยน้ำหมูบ่ทั้งเสลำพูนแหม
โอ้ยแน่นอ่างบาทเดี๋ยวว่าจะบ่มีผู้ฟ้อน นะครับใครฟ้อนขอให้รวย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  มาโนลานางลามาโนลาหน่อยนอมาโนลาหน่อยมาโนหน่อยนอบายาว มาโนลานางลามาโนลายาบาดปูปูกับปูเต่าเถ่าแห้งสีเดากับบ่มีเพิ่นว่า นะครับสุข ครับสุขอยู่เมืองคน ตอนนี้ตอนนี้เราจะจบกับตานว่าได้นอนนอนนลงกบันฝ่าฟังมาหัวกหลังหัวนานหัวหน้าป่าเตาเล็งไว้ว่าแล้วได้หยิบดาบดอกพระคันไปนักเดินละให้ทันเวลาทันเวลาหวังน้องนางห่วงสองคนเอาพ่อเมียเจ้าข้ามโนลานางทิมไอ้ว่า นาปล่อยตายปล่อยอีลี มิ่งมินตะแม่ละขวัญของพี่ มิ่งมินตะแม่ละขวัญของพี่ปาดกันนี้เสียโอคนได้ เสียทอนเอ้ยคงตายแล้วไม่ได้เห็นหน้า มโนลา เคยรักกัน รักเหลือเกินน้องพี่แต่ก็มีทำให้เราสองให้เราสองต้องลาจากกันมโนลาน้องจะอยู่ไหน พี่จะไปแล้วไม่ได้ไว้วันอันตรายพิษไฟขวางกันจะฝ่าฟันขอให้พี่นั้นให้พี่นั้นได้จะเจอมโนราน้องจะอยู่ไหน พี่จะไปตามเจ้ากลับมาลำพึงคิดถึงใบหน้าตัวเอ๋ยตัวหาซึ่งมีเวรกรรมตัวเอ๋ยตัวข้าซึ่งมีเวรกรรมเพราะกรรมยังคอยเสียตอนละแต่เก่ากรรมยังคอยเสียตอนละแต่เก่ามโนราจากเจ้าจึงไกลจากทางนี้ในชาตินี้ขั้นเสียบ่เห็นหน้าว่ากรรมว่าปากว่าแดงจริงจริงหน้าตายจัดหน้าสีทนบ่ว่าตายจัดหน้าสีทนบ่ว่าบ่เห็นหน้านานบ่อยโตไปบ่ย่อพี่ที่ฟ้องสิดวนตามตีพี่ที่ฟ้องสิดวนตามตี ขอถวายเทวเพื่อมโนลานอ เอาฟ้อนผู้ใดบ่ฟ้อนผู้นั้นบ่รวย เอาเด้อแม่ตาให้นำเด้อมาถึงตอนนี้กับเวลาบกคำสนตยายามกับขบะตะเดาเรานอนละบัวตอนโมงเศร้าเด้อป้าหนาเต็ม นั่นเด้อพอนอนละเกินคนเดียวแม่นคนเดียวพอละอยู่ในกลางดาวกาวนั่นเด้อ สี่จังหวะดาวใดดอกใหญ่ไปหากินเต้าโบงเต้าโบงมาเข้าสู่ห้างหยุดพักยังฟังเดินคำจานกอยากพาแม่นกับส มาถึงยับเสาแล้วไปกินเนื้อไปกินเนื้อเนื้อเนื้องานใหญ่ตัวงัวควายแม่นต้องได้ไว้แก่เขาได้ยินนกแม่นกะเบาเท้าเบาดีใจขยับไปหานกขยับไปหานกขยับไปหานกไปแต่ไปตามกกไม้ยังไม่ก็สั่นบนได้อินเสียไงได้นั่นเด้อไว้นั่นเด้อนั่นเด้อได้นั่นเด้อเวลาหงเสา หงเสาอินทรีเจ้าเวนเอ อ่อนส่วนหลายฟ้อนว่าสั่น นะครับพวกอากับมีหน้าที่ถวายเสียงนะครับขอความสุขจงมีแก่ท่าน ขอความมงคลจงมีแก่ทุกท่านเด้อเอานี่แม่เท้าไอ้นั่นเออบ่ติบ่ดินขอปีกกินซี่ได้เวลาพอดีก็จนรับบินถึงเขาไปเศร้าต้นไม้สาเมืองตัวใหญ่เศร้าต้นไม้สาเมืองตัวใหญ่บอลนั่นเด้อก็มีไม่เล่นมาดับฟันซ้อนละผู้หยุดสอกคนหยุดสอกคนละก็ใต้ตามที่ตาจะรับไปเทนติดไปเที่ยวหาบางลีบีไปสดอยู่ในสาโนดาบดีจากเข้ากับพญาเจ้าสั่งทัพกับสร้างกับโฟโฟอินซีครับสร้างกับโฟโฟอินซีได้เวลาพอดีก็ถอดแหวนเตรียมพร้อมและสิน้อมือน้องมาที่ฐานไก่ห่างถอดนั่นเด้อแหวนลงผู้นำ
เขาแอบลำข้างหลังเขาแอบลำข้างหลัง
ผู้นำในตาจอสองแล้ว สา เด้อคันแม่นผลแผ่แหวนด่วนถึงหน้า ซบลงกลางนิ้วมือบนอาบสีของลางพ่อว่านักคันลามโนลาสนอาบนางเลยทราบเพียงว่าว่าตนไอว่าดวนเถิงเสียลงเดือน วันแล้ว อ่ะโอ้ ย ขอดังกว่านี้ถ้าอยากรวย โอ้ ขอรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปขอดังกว่านี้โอ้ อ้อมขางอ้อมขางอ้อมแอวดังขนาด กระทบขึ้นสินรวยงวดหนาอยู่ดอก อาบัดนี้ ตามหัวใจหน้าเด็ดไว้แฟนจำได้แมนแฟนมาละเร็วเร็วลองสวมเร็วกระดังไป โอ้คักแน่ว่าไอ้สีทนดวนตามมา บอกสนุกเสนา แต่งเตรียมของใส่ จัดสบายแพ้ผ้า ผู้สาไปให้นงเสือนที่ท้องตอนเท่าไม่มาเข้าสมเมืองแต่ยังเครื่องใจผ่านพญาเมืองผู้เป็นพ่อย่านเขามาหลอกล่อลงเล่มาเรียบคน เพื่อนกยุดซอกคนหลงเลี่ยมให้เจ็ดหน้าให้ ว่าจักอาหารเสียงสิบห้าเขาเอามาว่างลงไว้ให้สีทนละเลือกเบิ่งขั้นบนถึงจางสิได้พาเข้ามิงมโนอาโอ้ยโอ้ยเฮเดนอเท่ากระสวตัวเส้นในใจเขาอ่าง สาธุเด้อสาธุเด้อเดชะบุญแต่ขังเข้าที่ได้ห่วมกันมีหลายอันพญาทาให้สีทนล้อเสียงข้าวกระจับถึงจอกของน้องบ่ดังหมายโอ้คักแน่ว่าอายสีทนดวงตามาไปสนมเสนาแต่งเตรียมของใส่กับสบายแค่ผ้าผู้สาไปให้นงเสือสีทนละตอนเท่าที่มาเข้าสู่เมืองแต่ยังเครื่องใจทานพญาเมืองผู้เป็นพ่อย่านเขามาหลอกล่อหลงเลว่าเลี่ยมคนเพื่อนกระยศสอกก่อนออกเลี่ยมให้เจ็ดนางให้ว่าจับอาหารเสียงสิบห้าเขาเอามาว่างเราไว้ให้สีทนเลือกเบิ่งขั้นบนถึงจังสิได้พาเข้าเมงมาโนโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยเด้นอเท่ากระโสตุสินในใจเท่าอ่างสาธุเด้อสาธุเด้อเดชะบุญแต่ขังเข้าที่ได้มองกันมีหลายอันพญาธาตุให้สีทนล่อเสียงข้าวกระจับถึงกองของน้องว่าดังไหม เทือสุดท้ายตักมาตักตาให้เจ็ดนางปนเนวมาให้แก่สีทนเท่ากาวดินข้าเจ้าความแบงเข้ามาซอยข้าสีทนได้เป็นคุณอาหน่อยมโนลานี่ดังหวังข้าวกะสีผักย่างกับเกแปลกายเป็นแมลงวันทองไก่ตอมเดียวมือดองสีทนมองแล้วหูแมงวันประหลาดทางบุญเป็นคู่กับนางเลยเล่าจับถึงตัว ของน้องว่าดังไป โอ้ยเดนอมโนลาพอเปิดมาในอายโคกอดเขาหากันเสียงดนตรีละงมงันเปียระบำลำฟอลเสียงกอกองมาโหลีเสียงความสองผัวเมียยืนกอดกันล้อมออมเตือนให้ว่าให้ ว่ามาโนเอ้ยโอ้ยว่ามโนลาเอ้ยเจ็ดปีป่ายเจ็ดเดือนแต่น้องได้จากพี่สีทนบ่แล้วตนพี่บ่นางมาสร้างทำได้ลงใดมโนลามีแต่ให้ได้ยินคำเพราะว่าพอพญาเพิ่นหูเรื่องก็เลยเฝ้าว่าอย่างดีไม่ไงเอ้ยหกเจ็ดปีแต่เที่ยวไทยจนสมใจหอดเมื่อไม่เกิดถอยหลังนับบ่ได้ ทนไหล ใส่แต่กะลาผู้ฟังเอ้ยขอเสียงบ้านกกอกหน่อยเร็ว นะครับ รวยรวยรวย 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 ขอให้เสียงผู้ขาดังไปทั่วบ้านทั่วเมืองเด้อไปยังทั่วบ้านสะพานเมืองสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอันปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้ขอให้ทุกท่านทุก คนที่มาห่วงในงานวันนี้เป็นมหาเศรษฐีทั้งชาตินี้และชาติหน้าสาธุสาธุสาธุเด้อ แล้วจะเอาต่อจากเพลงหนึ่งพ่อได้ นะครับจังเขาจังลงเนาะ
ไปไหนแล้ว เจ๊น้อยไปไหนแล้ว
โอ้ เหลือใจแค่ หาแฟนกับมี มาเสียความเขายังนกสันนี้ คนหักอยู่ใส เหงาใจเต็มที่ หนาวมาปีนี้อยากจะมีคู่ใจ
ไปไหนเบิร์ดมาข้างต้นไหม
คอยเหนือคุกเจ้าอยู่แห่งคนใด บ่ ปลายไม้ไฟก็บ่มา จากใจจนเหนือเหนือเหนือใจ หาแฟนบ่ได้ไม่เปลี่ยวใจนอนแล
ไปบอกกันว่าผมรำอยู่นี่ ไปบอกช่องน้องว่าผมรำอยู่นี่
เหมือนบุญบันดาลได้พบทางสาวเฒ่า อายุเจ้าแปดสิบปลายไปยังแม่ ผู้งามสำเขาสาวเจ้าปากแดงแดงยามน้องแต่งเสน่ห์แรงแท้ใจ สาวสำนีสี่สิบปีน้องยาจนหากได้พบน้องตอนเป็นสาวกันใหม่ เจ้าจะงามโสภากว่าสาวใด สุขลายถือใจคักมักสาวเฒ่า มักสาวเฒ่าละบาด ทางหรือไม้ตัวอายจะไปเอาขอสุขแสนแม้ได้เคียงโคเจ้า ออกวาสนา นำพาให้เขา บ่ได้มักสาวเฒ่าบ่ได้เจ้าของอกแต่ตาย นะครับ โอ้ยอุ่มกันบานยางบานเนี่ย นะครับพ่ออนุโมทนาสาธุ นะครับที่ท่านที่ร่วมฟ้อนถวาย ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับขอให้ลุงพลนะครับ ผู้เป็นผู้นำนะครับผู้นำความเจริญ นะครับผู้นำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับให้หมู่บ้านนะครับเจริญถือว่าเป็นผู้นำพาสาธุ สาธุ นะครับให้ทุกท่าน นะครับ ศิลปินไปท่ายมณีกับมาผู้เดียวกับสิมีแนวคัดของอยู่จักหน่อยนะครับว่าได้เอาวงมากนะครับ เนื่องจาก นะครับนักดนตรีในวงก็ติดภารกิจรับปริญญานะครับวันนี้ก็มาช่วยงานพระอาจารย์ มามาหาพี่หาน้องทางบ้านกกอกทะเลวาสิบ่ได้มาดิก็เลยมีใจอยากมากับมาว่ามื้อนี้ต้อง เมื่อนี้สิผ้าพีผ้าน้องฟ้อนนะครับฟ้อนหน่อยฟ้อนหลายบวากัน
ของผมก็ไม่ชัดเหมือนกันของผมก็หมุนหมุนเหมือนกัน
นะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นลำดับนะครับพิธีเข้าพิธีบวงสรวง
เนี่ยของผมรถเห็นไหม
นะครับเดี๋ยวมอบให้เป็นหน้าที่ของพระอาจารย์พล ครับศิลปินแก้วเพชรไทยก็ขอ นะครับ สิ้นสุดการถวายเทียงเป็นมหาบารมีแต่เพียงเท่านี้สาธุสาธุสาธุ